ให้เขาบอกตัวบอกไปแล้วแบบเขาไม่เอา
รักนะรักนะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม
เลกับพี่บุญครับ
I can call you mine
ตัวเองจะวันเกิดเกาแล้วนะ
เสียใจเพราะที่ฉันมองดู
มีมีอะไรเซอร์ไพรส์เปล่า
ที่ไม่
ลึกๆอาจจะเป็นคนใจดี ถ้าใครได้รู้จักพี่บุญจริง ๆ เขาจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ ใช่
Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ
ปากเป็นหอมแบบหอมแบบหอมลูกอมอะครับ
เปรี้ยวๆปะ
ไม่เปรี้ยว
หวาน
ก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจฉันสั่น
บีหมดแล้วตุ๊กตา
เพียงพบ
เธอก็น่ารัก
ดีทั้งวัน
มันก็ไม่ได้นอนเฉยๆหรอกนะก็
ความเป็นเธอนั้นทำฉันไม่หวั่นไหว
ในเรื่องพี่บุญกับตัวจริงพี่บุญก็คล้ายๆกันนะครับเขาจะมีความเป็นเฮีย อันนี้จริง ๆ มันจะมีความอบอุ่นที่เราสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ย
ในในเรื่องอ่ะก็ก็น่ารักแล้ว แต่ตัวจริงน้องน่ารักกว่า
ยังไง
เขาไม่ใช่เป็นคนที่แบบนิ่งๆที่จริงเหมือนชอบคนแบบอย่างเขาเหมือนชอบคนแบบอย่างเขาคือแบบนิ่ง
ฉันเองก็ทนไม่ไหวแบบนั้น Oh I would cry แต่จะไม่ทำให้เธอนั้น
สงสัยมากเลยว่าเป็นสร้อยคู่ เออ ไม่ยอมตอบอ่ะ หน้าเลิกลากอ่ะ
อะไรรักกับใครแบบนั้น
ก็เปลี่ยนไป มันคุ้น มันคุ้นเคยโดยไม่
เธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็น
รักนะครับรักนะครับรักนะครับหนึ่ง
ไว้แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look
เราเป็นคนเสียอาการเหมือนกันเนาะ
Oh baby.